ไม้ที่จะแนะนำให้รู้จักในวันนี้นะคะ เป็นต้นนี้นะคะ ต้นลิ้นมังกรแคระค่ะ สวนล้านเก้าฟาร์มเรานะคะ ได้รับต้นลิ้นมังกรแคระเข้ามาอยู่ประมาณ สอง ปีกว่าๆแล้วนะคะ ต้นลิ้นมังกรแคระเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีค่ะ ใบเดี่ยวขนาดเล็กยาวออกดอกเป็นช่อนะคะ ดอกย่อยจะเป็นสีชมพู เกสรตัวผู้จะเป็นสีส้มนะคะ เชื่อกันว่าเป็นยาสมุนไพรใช้แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะ โบราณเชื่อกันว่ามีฤทธิ์ทางเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรีนะคะ ใบเป็นแท่งกลมยาวหรือแบนกว้างนะคะ ปลายแหลมแข็งหนาเป็นมัน ขอบใบเรียบโค้งงอเล็กน้อย หรือเป็นเกลียวกว้างประมาณ สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตรนะคะ สูงประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ใบจะมีสีเขียวเข้ม บางสายพันธุ์ขอบใบอาจจะมีสีเหลืองทองนะคะ ช่อดอกออกจากซอกกาบใบ มักชูสูงพ้นพุ่มใบนะคะ มีหลายรูปแบบทั้งช่อเชิงรก ช่อกระจะและช่อ กระจะแยกแขนงนะคะ บางชนิดเป็นช่อกระจุกนะคะที่โคนต้น แต่ละช่อจะมีดอกเป็นจำนวนมาก ดอกจะเป็นสีขาว หรือสีขาวอมชมพู มีวงกลีบรวมเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็นหกกลีบบานส่วนล่างขึ้นบน ในช่วงเย็นถึงช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นจะมีกลิ่นหอม กลีบดอกหกกลีบเป็นเกสรตัวผู้อยู่ห้าอัน เกสรตัวเมียหนึ่งอันนะคะ ผลมีเนื้อนุ่ม เมื่อสุกมีสีแดงอมส้มนะคะ ลิ้นมังกรแคระเป็นพืชกลางคืนค่ะ ปิดปากในเวลากลางวัน เปิดปากใบ เฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำระเหยในแสงแดดที่ร้อนจัด และเพื่อดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พร้อม คายความชื้นและปล่อยก๊าซออกซิเจน เพื่อจะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เก็บไว้ในตอนกลางคืนมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงในตอนเช้า เป็นลักษณะที่พบได้ทั่วไปในพืชอวบน้ำนะคะ ที่ทนต่อสภาพแห้งแล้ง ลักษณะกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชกลุ่มนี้จะสลับกับพืชทั่วไปด้วยนะคะ คุณสมบัติช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเวลากลางคืนได้ดีนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับกลางแจ้งเป็นพืชในร่มดูแลง่าย ปลูกดินร่วนหรือดินปนทรายระบายน้ำได้ดีนะคะ สวนล้านเก้าฟาร์มเราจะขยายพันธุ์โดยการ แบ่งหลายเง่า ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่เกิดการผันแปรทางพันธุกรรมนะคะ ลิ้นมังกรแคระมีสารซาโบนิน ซึ่งเป็นพิษต่อสัตว์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะสุนัขและแมวในระบบทางเดินอาหาร หากบริโภคเข้าไปนะคะ เราขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อปักชำค่ะ นะคะ แล้วก็นำมาลงกระถางนะคะ เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายนะคะ เราจะนำเสนอต้นไม้ดีมีมงคลในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สวนล้านเก้าฟาร์มเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ